คุณทักษิณโกหกนะคะ คุณทักษิณบอกว่าอันนี้เป็น fake news หรือใช้ เอ ไอ เราต้องพิสูจน์ว่านี่ เอ ไอ หรือเปล่า ทุกคนต้องมี biometric นะ เรากำลังถูก fake news หรือเปล่า เทคโนโลยีมันน่ากลัวนะ บางทีเป็นเรื่องจริง บางทีเป็นเรื่องที่ฝ่ายไม่หวังดีสร้างเรื่องนะ บางทีฟังไม่ได้ศัพท์จับไปกระเดียดนะ สรุปว่าอย่างนี้อย่างนั้นมองทุกอย่างในแง่ร้าย ทั้งที่ต้องดูเหตุและผลต้องดูเนื้อหา ที่จริงแล้ว เอ็ม โอ ยู เนี่ยมันแปลว่าข้อตกลง เป็นข้อตกลงที่จะคุยกันในเรื่องที่ยังไม่ตกลง ไม่ใช่ข้อตกลงว่าจบแล้ว เรายกเกาะกูดให้เขมรไปแล้ว ไม่ใช่ อันนั้นคือบ้าและไม่มีใครบ้า
อืม
พี่ช่วยไปอ่านฮุนมาเน็ตค่ะ
อ่ามี
ฮุนมาเน็ตพูดค่ะ พูดในระหว่างที่ไปในร่วมในงานรับ มอบปริญญาบัตรให้กับนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติพนมเปญค่ะ
อืม
ฮุนมาเน็ตบอกว่าถ้าการ negotiate เขาใช้ว่า negotiate ค่ะ การเจรจาข้อต่อเจรจาต่อรองเนี่ย ถ้ามันยังไม่จบ เกาะกูดยังไม่เป็นของใครทั้งนั้นแปลเป็นภาษาไทยแบบนี้นะคะ เพราะไอ้นี่ภาษาอังกฤษก็เก่งเหมือนกันค่ะ อืมถามว่า เอ็ม โอ ยู จะไม่ถ้าถ้าถามแสดงว่า เอ็ม โอ ยู ก็ไม่จำเป็นต้องทำตามนั้นใช่ไหมเอ่อทักษิณบอกว่า เอ็ม โอ ยู เป็นการวางกรอบว่าเราจะคุยเรื่องอะไร แต่คุยแล้วไม่จำเป็นต้องจบ เพียงแต่เรามีกรอบจะคุยกัน ไม่เช่นนั้นจะคุยไม่รู้เรื่อง คุณทักษิณพูดอย่าง คุณมาเน็ตพูดอย่าง ไปฟังเสียงคุณทักษิณนะคะ และเก็บมันเอาไว้ในโลกเมตาเวิร์สเลย แล้วถ้าวันนี้เราต้องเสียเกาะกูดไปนะ เอาครอบครัวนี้เอาให้เด็ดขาดไปเลย ไปฟังค่ะ
ถูกนะคะ ตรงนี้ท่านเองบอกว่าจะเป็นคนพูดเองนะคะ
อ๋อ ก็เดี๋ยว เดี๋ยววันที่สิบ เดี๋ยววันเนี้ยบ่ายๆเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังว่าในฐานะที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เกิดสมัยผมเนี่ย มันเกิดขึ้นยังไงเป็นเพราะอะไร แล้วก็จะได้ให้ฟังว่า เกาะกูดล้านเปอร์เซ็นต์ไม่มีใครเถียงว่าเกาะกูดไม่ใช่ของไทย
แต่ตอนนี้เนี่ยทางสื่อในกัมพูชาหลายสำนักมีการออกมาบอก
ไม่มีหรอกมันมั่ว
อ่าเป็นเรื่องมั่วใช่ไหมคะ
มั่ว วันนี้นะผมจะบอกกับคนไทยให้รู้เลยว่า ต่อไปเนี่ยแม้กระทั่งสิ่งที่เราพูดวันนี้ เขาสามารถไปเฟกให้ไปพูดอีกอย่างได้ โดยใช้ เอ ไอ แต่สิ่งที่จะพิสูจน์ได้ว่าเป็นของจริงหรือ เอ ไอ เนี่ย คือสายตา เพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกคนต้องมี มีไบโอเมตริก เพื่อจะได้พิสูจน์ให้เห็นว่าเรากำลังถูกเฟก วันนี้เทคโนโลยีมันน่ากลัว แล้วก็บางทีก็เรื่องจริงบางทีก็เป็นเรื่องที่ ฝ่ายไม่หวังดี ก็สร้างเรื่อง บางทีเนี่ย ฟังไม่ได้สับจับไม่ได้กระเดียด ก็สรุปซะเลย ว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ คือมองทุกอย่างในแง่ร้าย ซึ่งมันต้องมีเหตุและผลต้องดูเนื้อหาให้ดี จริงๆแล้ว เอ็ม โอ ยู ที่เขียนที่แปลว่าข้อตกลงเนี่ย มันเป็นข้อตกลงที่จะคุยกันเรื่องที่ยังไม่ตกลงกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ข้อตกลงว่าจบละ จบละเกาะกูดเป็นยกให้เขมรไปละอันนี้คือบ้า ไม่มีใครบ้า
นั่นหมายความว่าเอ็มโอยู
ตรงนี้ดูเหมือนว่ารัฐบาล
เนี่ย นั่นหมายความว่า เอ็ม โอ ยู เนี่ยไม่จำเป็นจะต้ ทำตาม
เอ็ม โอ ยู เนี่ยคือเป็นการวางกรอบว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่คุยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องจบ
ค่ะ
คือต้องมีกรอบที่จะคุยกันไม่งั้นไม่รู้จะคุยเรื่องอะไร
ท่านขาวันนี้ที่ท่านจะพูดเนี่ยเป็นการให้สัมภาษณ์หรือว่าเป็นการพูดกับ
บรรยายบรรยายเพื่อให้สสเข้าใจ
บรรยาย อืมค่ะ
แต่ที่ผ่านมาดูเหมือนว่ารัฐบาลอ่ะไม่ค่อยชี้แจงแล้วก็อาจจะทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่ามันมีการตกลงกันไปแล้ว ตรงนี้จะให้คำแนะนำรัฐบาลยังไงคะ
ก็ ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะอธิบายแล้วก็ขอให้สื่อมวลชนช่วยเอาคำอธิบายไปลงด้วยแล้วกัน
แล้วที่คุณสนธิขอให้เปิดเวทีสาธารณะตรงนี้
นะฮะ อัน
โอเคท่านผู้ชมมาคืออย่างนี้ เอ็ม โอ ยู เนี่ยเป็นกรอบข้อตกลง Memorandum มันคือกรอบว่าเราจะเจรจาอะไรกัน
ค่ะ อืม
และในกรอบเนี้ยในรายละเอียดเนี่ยที่ตอนที่คุณทักษิณเนี่ยไปไปเซ็นกับคุณฮุนเซนเนี่ยในกรอบเนี่ยเขาจะวางกรอบไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ็ม โอ ยู ทั่วโลกทำแบบนี้ค่ะ เขาจะวางกรอบไว้เลยว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า สิบแล้วเขาจะคุยกันในหัวข้อนี้ และถ้าการเจรจาครั้งที่หนึ่งใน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  เอ็ม โอ ยู นี้เนี่ยมันยังเดินไปหาข้อตกลงไม่ได้ เขาก็จะมี เอ็ม โอ ยู อีกฉบับหนึ่งขึ้นมาว่าเอาละกรอบนี้เราเรียบร้อยแล้วนะกรอบที่สอง เราจะ develop ขึ้นไปยังไง dialogue จะเป็นยังไง เรากำลังพูดถึงเรื่องการ เรากำลังพูดถึงเรื่องดินแดนค่ะ เกาะกูดเป็นของไทยค่ะอาณาเขตทางทะเลรอบๆก็เป็นของไทยค่ะ ตรงไหนที่มันใกล้กันกับเขมรคะใน เอ็ม โอ ยู คุณเขียนอะไรไว้บ้างล่ะ ตรงไหนมันใกล้กับเขมรคะทำไมคุณฮุนมาเนตพูดว่าถ้าการเจรจาตกลงเขาใช้คำว่า negotiate ถ้าการเจรจาตกลงการเจรจาต่อรองการเจรจาต่อรองเนี่ยมันยังไม่ได้ข้อบรรลุข้อตกลงเกาะกูดจะไม่เป็นของใครทั้งนั้นทำไมฮุนมาเนตกล้าพูดแบบนี้ขณะที่ฮุนมาเนตได้รับการดูแลจากกองทัพบกไทยบิ๊กจิ๋วเป็นคนเอาฮุนมาเนตมาเรียนจปรในเมืองไทยสองปีเพื่อทำเป็นเพื่อทำเป็นเอ่อเป็นเป็นอ่า record เอาไว้จากนั้นจึงไปเรียนที่ทหารที่อเมริกา พอจบทหารที่อเมริกาเสร็จปุ๊บไปต่อปริญญาโท ที่ เอ็น วาย ยู อันนี้เป็นคนเรียนเก่งมาก
อืม
ไปต่อโททางด้านเศรษฐศาสตร์ต่อนะจบทหารนะแล้วไปเรียนทหารแล้วไปเรียนต่อโทแล้วไปต่อเอกอีกมหาวิทยาลัยหนึ่งจนจบ
ค่ะ อืม
ฮุนมาเน็ตไม่ธรรมดาเขาไม่ได้โง่เหมือนลูกสาวคุณนะคะ ฮุนมาเน็ตเป็นลูกชายคนที่สองเขาไม่ได้โง่เหมือนลูกสาวคุณแล้วเขาเป็นทหารด้วยเป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วยนักรัฐศาสตร์ด้วยเขาพูดคำนี้ฮุนมาเน็ตบอกว่าถึงแม้กูจะเป็น เป็นกัมพูชาแต่กูกล้าพูดได้เลยว่าถ้า negotiate กันแล้วเนี่ยมันยังหาข้อสรุปไม่ได้ปุ๊บเกาะกูดยังไม่เป็นของใครทั้งสิ้นแต่คนของเราแต่บอกว่าโอ้ย
อืม
เอ็ม โอ ยู มันเป็นข้อตกลงอย่ามั่วอันนี้มั่วไม่มั่วค่ะอันนี้ข่าวไม่มั่วไม่ fake news ไม่ เอ ไอ ค่ะคุณทักษิณคุณทักษิณต้องลืมตาดูบ้าง
อืม
อย่ามองแต่ลูกสาวตัวเองอย่างเดียวอย่ามองแต่ผลประโยชน์ตัวเองอย่างเดียวต้องลืมตาดูคนไทยทั้งประเทศบ้างและประเทศไทยบ้างและสังคมส่วนรวมบ้าง คุณมาเน็ตพูดอย่างนี้คุณทักษิณพูดอีกอย่างหนึ่งใครมั่วคะ ตกลงใครมั่วแล้ววันนี้คุณทักษิณมายืนพูดในในตำแหน่งอะไรคะ นายกเหรอคะหรือพ่อนายกเหรอคะและอีตำรวจที่นำมาเนี่ยนำพ่อนายกมาเนี่ยมีฐานะอะไรตำรวจถึงต้องนำมีรถนำมาคะตำรวจมาทำไมคะมาเฝ้าพ่อนายกทำไมคะถ้าฉันเป็นนายกล่ะพ่อฉันอยู่บ้านจ้ะ พ่อฉันไม่มาสารแหนแบบนี้นะจ้ะชัดชัดชา
มีวันนี้พ่อพ่อให้พ่อก็เลยต้องมาค่ะ
เออ ฉันถามว่าตำรวจมีอะไร